สวัสดีครับผม รัชชานนท์ มุกแก้ว หรือจะเรียกสั้นๆว่านนท์ก็ได้ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย และวันนี้ผมจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้หลักการฟิสิกส์ครับผม นั่นก็คือ แบบจำลองรถไฟฟ้าคลื่นพลังงานแม่เหล็ก
ครับผมส่วนผมนะครับวัชรชัยเลิศสุริยการนะฮะหรือเพื่อนๆจะเรียกผมว่าโอ๊กนะครับ ผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการอธิบายวัสดุอุปกรณ์ที่เราได้ใช้นะครับผมอย่างแรกที่เราต้องใช้เลยเนี่ยก็คือลวดทองแดงนะครับ ซึ่งลวดทองแดงที่เรานำมาใช้ในการทดลองนี้นะครับจะเป็นลวดทองแดงที่ไม่มีการเคลือบนะครับไม่อย่างนั้นชิ้นงานของพวกเรานะครับจะไม่สามารถทำงานได้นะฮะแล้วในส่วนต่อมานะครับชิ้นที่สองก็จะเป็นถ่านพวกผมนะครับใช้ถ่าน หนึ่งจุดห้า โวลต์หรือถ่าน สอง เอ นั่นเองครับ แล้ววัสดุชิ้นสุดท้ายที่เราจำเป็นต้องใช้เนี่ยก็คือแม่เหล็กแรงดันสูงนะครับซึ่งเราใช้ทั้งหมดสี่ก้อนข้างละสองก้อนปิดหัวท้ายครับ งั้นเดี๋ยวผมขอนำทุกท่านไปชมการทดลองของพวกเรากันเลยนะครับ
หลักการฟิสิกส์ที่เราใช้นะครับก็คือ เมื่อเรามีถ่านไฟฉายและมีแม่เหล็กแรงดันสูงประกบด้านหน้าและด้านหลังแล้ว หากเรานำไปแตะกับขดลวดจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น กระแสไฟฟ้าจะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำของสนามแม่เหล็ก ซึ่งแม่เหล็กตัวข้างหน้าจะช่วยดึงหัวขบวนรถไฟเคลื่อนที่ไปข้างหน้า